Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมช็อปเปอร์คุงกลับมาต่อกับ DmC Devil May Cry Vergil Motherfucking Downfall นะ <laughs> เล่นยากอ่ะเอ้ยไม่อยากเล่นมันเลยอ่ะ ซึ่งตัวเองเล่นได้กากตดมากอ่ะจริงๆนะเอาจริงๆนะพี่ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน <laughs> โอเคเรามีท่าอะไรให้ซื้อบ้างมี Judgment Cut มีน้องหลายคนมาบอกนะแล้วก็มีน้องร้อนหลายคนบ่นบ่นว่าพี่ครับเล่นพี่เล่นเนฟิลินเนี่ยนะบอกว่าโหมดยากก็มาเล่นได้แค่นี้อ่ะถ้าเกิดมาเล่นได้ยากนี้พี่ก็เล่นยากยากโหมดยากกว่านี้ไปแล้วอ่ะเข้าใจไหมเออมันไม่มันไม่มีสูตรปลดล็อกระดับความยากต่อไปโดยที่เล่นรอบแรกไงเข้าใจปะคือพี่มาเล่นคือบางทีพี่เล่นรอบเล่นรอบแรกมันเล่นได้แค่นี้ถ้าเกิดว่าเลือกได้มากกว่านี้พี่เลือกไปแล้วอะไรเงี้ยมันได้แค่นี้จริงๆนะฮะเล่นรอบแรกไงพี่ไม่กะเล่นรอบสองไงเล่นเล่นเล่นรอบสองยิ่งง่ายจริงปะ จะบ่นทำไมเนาะเออโอเคเอางี้ละกันเพิ่ม damage เข้าไปโอเค พูดมากนั่นเลยช็อปเปอร์คุงเนาะอะไรเงี้ยโอเคเก็บอีกพันหนึ่งเก็บอีกสองร้อยกว่า ไปไปเลยดีกว่า หลังจากที่เราเล่นได้กากกากมาหลายรอบแล้ว <laughs> สองด่านที่แล้วคือเล่นตันเต้นี่ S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  ตลอดเลยนะใช่ไหมพอเล่นเวอร์จิลได้ B ได้ C ได้ B ได้ A อยู่แค่นั้นเองไม่ยังไม่ขึ้นถึง A เลย หัวใจเต้นโอ้โห หัวใจ ฮะอ่าระหว่างนั้นเอง
I killed her.
อืม ฉันฆ่าเธอ
And you are stronger now.
อืม แล้วนายก็เก่งขึ้นหรือ เปล่าล่ะ
Isn't that what you always wanted?
อืมนั่นคือสิ่งที่ต้องการใช่ไหม
Power.
พลัง
Absolute power, Virgil.
แน่นอนพลังสีเวอร์จิล
You are a son of Sparta.
นายคือบุตรแห่งสปาร์ตานะ
Become the
เจ้าจงเป็นบุตรแห่งสปาร์ตาซะอ้าวอ้าวสรุปคือกูไม่รู้กูเป็นใครใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่า Give me more power อ่ะแล้วมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยมึงเปลี่ยนฉากกันอย่างนี้เลยเหรอ
Welcome to hell, brother.
ยินดีต้อนรับสู่นรกไอพี่น้อง อ้าว
I don't have a brother anymore.
ฉันไม่มีพี่น้องอีกแล้วเว้ย อ้าวเฮ้
Cute.
น่ารักจุงเบ ย
You know, I was the one running away, living in the slums.
รู้ไหมนะไหม ฉันคือคนที่วิ่งหนีออกมา จากออกจากสลัมนั่น
You enjoying a comfortable life.
นายคงจะมีความสุขกับชีวิต
Look who's on top now.
หรูหราของนายใช่ไหมล่ะและดูตอนนี้สิใครอยู่ข้างบน
You don't belong anywhere.
อ่า นายไม่อยู่ไม่มีไม่สิทธิ์อยู่ที่ไหน เลย
Guess that's why you're here.
นั่นแหละคือเหตุผลที่นายอยู่ที่นี่
That and because I killed you.
เพราะว่าฉันฆ่านายไงเอาอีกเปล่า เอื้อ อืออืออือมองมอง หน้า
I'm liking the new look.
ชอบนิวลุคของแกไหมล่ะแน่นอนอืออือต่อยอู้ไม่กูแพ้อีกแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยกูกากจัง
Hey, up here!
เฮ้ยข้างบนนี่ เฮ้ยเป็นไงกูขาวอย่างเดียวกูไปละ โอ้เจ็บหัวนมโอ้ย <laughs> อะไรๆก็เจ็บหัวนมต่อตรงนี้ โอเคเวอร์จิลมี skill ใหม่เพิ่มไหม เฮ้ยเฮ้ยตกตกกดผิดปุ่ม <laughs> มึงรีบจังนะเวอร์จิลมึงแบบช้าๆไม่เป็นเหรอเนี่ย โอเคมีซ้ายขวาเราไปซ้ายนี่ก่อนแล้วกันฮู้อู้ เอา ตกเฉยเลยอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรยะ พุ่งดีแล้วนะเมื่อกี้อะไรวะอืม มันต้องมีอะไรสักอย่างไม่มีเว้ย โอ้ มันก็ทางเดิมนี่ท่านผู้ชมเว้ย อ้าวมีขึ้นเฮ้ยมีขึ้นแน่เฮ้ยย่อ โอเคมีขึ้นไปอีกไหม ฮึบ ก็มีน้องหลายคนมาแนะนำวิธีการเล่นเวอร์จิลนะก็ไม่ต้องก็คือไม่ต้องซีเรียสหรอกคือพี่บ่นว่าเล่นเวอร์จิลไม่เป็นจริงก็เล่นไม่เป็นจริงแหละก็ต่อให้น้องแนะนำมาไงพี่ก็เล่นไม่เป็นอ่ะคือเหมือนกับคนที่มันรู้อะไรแล้วมันมันมันไม่สามารถเพิ่มกว่านี้ได้อีกแล้วอ่ะเอา Demon Mode เฮ้ยโอ้ได้ Demon Mode มาแบลมานี่ อ๋อฟันช้าใช่ไหมแบบสไตล์นั้นฮึฮึย่อย่อ ฮึ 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 หลบ มานี่ ฮึย่อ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 ฮึ ฮึย่อฮึย่อฮึย่อเสย S S เอเอเดี๋ยว combo ลืมปั่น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 เอออ๋อโอเคอ๋อต้องปั่นเสร็จแล้วก็กระโดดถีบต่อใช่ไหมโอเคโอเค ฮึฮึย่อจึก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 จ่อฮึย่อจ่อชื่อจ่อจ่อจ่อ จ่อจ่อจ่อ <laughs> สนุกละงานนี้มึง เฮ้ยโฮชื่อจ่อจึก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 ฮูจ่อ โชเชโชโชเช กดท่าอะไรดีเดี๋ยวดึงไม่ออกเดี๋ยวอย่าพึ่งฮึย่อฮึนี่ชุบโชเชโชโชโชเชโช แน่เริ่มเริ่มเริ่มมาเริ่มกูเริ่มมาแล้วกูเริ่มเกิดแล้วกูได้เกิดบ้างแล้วเฮ้ย มาวาบมาวาบมาขอทีละคนน้องขอทีละคน จึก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 ยั่วไม่ไม่โดนวะ ฮึโชเชจึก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 อืมต้องอย่างนี้ ต้องสูตรนี้แล้วล่ะจังหวะนี้เอ้ยฮึบ ฮึเดี๋ยวนะมันมีท่าอะไรอีกนะเดี๋ยวต้องลองลองก่อนฮึอันนี้แล้วโออ่ะอ๋อโอเป็นการฟันลงอ๋อโอเคลืมกดหาท่าเลยไงแล้วถ้าโออ่ะ อ๋อนี่เป็นระเบิดพลังมีประโยชน์ไม่ได้ถามจริงเหรอ มา ฮึฮึย่อจึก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 หลบไม่โดนเว้ย ฮึย่อฮึย่อฮึบโยก ฮูจ่อหลบ ฮึย่อฮึย่อฮึบเดี๋ยวโยกมาก่อนฮึย่อโจโจ ฮึบโยก เดี๋ยวอย่าพึ่ง คอมโบไม่ถูกทางเอ้ย เอ้ยจบโยกโอ้โหเกือบไป เอ้ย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 อุ้ยแหมลุมกันจังน้ำมงมึงเนี่ย เฮ้ยชึบมันไม่ชินจริงอะเนี่ยเวอร์จิลเนี่ยเออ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  เออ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 โอ้ โอเคโอเคโอเค get ละคือย่าจึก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 แล้วก็กดโอต่อ ยิง คอมโบยิงเล่นแม่งยิงมั่ว ตามไม่เกอ
You know you can't keep up with your big brother.
ก็ตามมา ดิ แกรู้ว่าแกมีทางชนะฉันได้อืมชมแม่งเออพูดมากพูดมากเป็นไงเจอรถรถไฟฟ้ามาหานะเธอโอ้โห แม่ เออ อ๋อ แม่ฉันเกลียดรถไฟฟ้าจุงเบยอ่ะ อ้าว อือโดดข้ามไปอ่าดีมากไม่กล้าตีกูตัวตัวเด้โอ้ป๊อต ป๊อตก็บอกมาน้องแล้วฉันจะพาไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยมีแรงแดงข้างบนด้วยอ่ะ อ๋อไม่ใช่เป็นแค่ไฟวะโถอุปกรณ์ประกอบฉาก อ้าว อ้าวโอเคอ๋อเฮ้ยฟู นี่โอ้โห แกอยู่ไหนดันเต้ ขอขอบคุณที่ให้เลือดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วู้ มันต้องมีเก็บมันต้องมีเก็บพวกอะไรนะสไตล์พวกเก็บเลือดยาวพี่ไม่ได้เก็บเลยนี่พี่รู้สึกไม่ได้เก็บเลยอะไร Choose platform to make it อ๋อให้มันเกิดขึ้นนะ เวอร์จิลนะเวอร์จิลทำได้ไงอ่ะไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สินะ เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่อ๋อต้องมาทางนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วยิงนี่เนาะอ่า เดี๋ยวเพิ่งไป มันต้องมีอะไรแถวๆนี้ไม่มีโอเค ไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้หาอะไรเลยวะเออช่างมันเถอะ ค่อยมาหารอบหลังแล้วกันรอบนี้พี่เล่นเอาผ่านแล้วกันไม่ซีเรียสแล้วรู้สึกว่าตัวเองยิ่งเล่นยิ่งกากก็ไม่ต้องเสร็จไม่ต้องสนอะไรละอัปเกรดโอ้กดผิดโอเคอัปเกรดได้แล้ว Demon Sword Devoid Volcano Charge ไม่เอา Killer Bee นี่แหละท่าประจำตัวต้องใช้ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ Stomp อ๋อ อ๋อกดเสยไปเสร็จแล้วโอลงมาได้ใช่ไหมอ๋อก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะพี่ว่า มันถ้ามันไม่ค่อยจำเป็นกับพี่อีกห้าสิบเองอ่ะจะได้ซื้อไอ้เลือดยาวได้แล้วมันไม่ทันเว้ยแม่ช่างน่าเศร้าจุงเบย ไอ้ตันเต้ตัวปลอม ดูก็รู้ว่าตันเต้ตัวปลอมโอ้อย่างโง่สิยิงแม่งเลย ยอมแพ้ซะเวอร์จิลนั่นไง ดิวทิกเกอร์อ้าวใช้ได้แล้วเหรอ Active use โอเค ability damage hold X to active X อ๋อใช้ Spiral Sword ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสไปหน่อยเออ Spiral Sword เหมือนกับสไปลูนีน่าสบายลูซิท่าสบายลูซิท่า ฮึบโจโจโจเป็นไงล่ะสบายลูซิท่าโจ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 จึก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 มุดจึกชุด จึกชุบโฮโจเชโจเฮโจเฮโจโจเชจึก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 มุดจุชุบจุบโยกโยกมุดโจถีบมุดโจถีบ โยกครับมานี่เฮ้ยโจโชเสยโชเชจึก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 โอ้เริ่มเริ่มมาแล้วน้องได้เกิดแล้วกูได้เกิดแล้วโอเคกูได้เกิดแล้วมาเฮ้ยโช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  เฮ้ยรู้สึกไอ้นี่ไม่ได้เกิดแล้วไอ้นี่ไม่ได้เกิดแล้วอุ้ยไม่ได้เกิดแล้ว เดี๋ยวขอดาบนิดนึง ดาบดาบไม่มาโอเคดาบไม่มาแล้ว ดาบเป็นไม่เป็นเพื่อนเราแล้วดาบ เออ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 หนีดีกว่า มันมัน มันฟันโล่ไม่แตกเลยเออ เออ มันฟันโล่ไม่แตกเลยเนี่ยให้มันแตกก็ดีสิเออไม่แตกอ่ะเออ เออเออเออคือไม่แตกอ่ะอะไรเนี่ยฟันโล่ไม่แตกเออเออแตกหนึ่งโอเคไอ้นี่ก่อนฮึโชเชจึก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 โอเคโยก ถีบเฮ้ยถีบโล่แตกว่ะ เฮ้ยถีบโล่แตกโอเคใช้ถีบเอาก็ได้ฮึโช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 โอเคไม่โดนฮึโชเชโชโชเชจึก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 อุ้ย ยังโดนอยู่เนี่ยถีบถีบถีบโล่แตกโล่แตก ฮึโชเชจึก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  เอ้าไม่โดนเหรอ เอ้าอะไรวะอ๋อนี่อีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ฮึโยกอ่ะล้มล้มล้มฮึเออเออ เออเออเออโจกโยกโยกมามา วิ่งมาครับวิ่งมาครับวิ่งมาครับวิ่งมาฮะชุบไม่ได้กินครับ เออเออโยกโยกไม่โดนไม่โดนไม่โดน อย่าอย่าอย่าโยกโยกไม่โดนไม่โดนโยกโยกเออโยก ฮึบโยกอย่า ฮึบวู้ไม่โดนลงมาเออเออ เออตัวเดียวมันสู้ง่ายอยู่แล้วไงแต่พอหลายตัวนี่สู้ไม่ทันจริง เรียบร้อย มีอะไรให้เก็บไหมแถวนี้ มันไปไหน อย่าเพิ่งไปหยุดนี้ดันเต้กูหนีก่อนอย่าเพิ่งกูกลับมาซื้อของก่อน <laughs> ตัวเองป๊อตมากเลยอะดิสติ๊กเกอร์มาแล้วแต่เอานี้ก่อนเน้นเลือดไปก่อนไง โอเค ไปกลับไปลุยกันต่อ แฟบแฟบ แฟบ มันเล่นลำบากนะเนี่ยเวอร์จิลเนี่ยเข้าใจไหมฮะ คือเล่นดันเต้นี่พี่โคตรจะหลับตาเล่นได้เลยอะอาวุธมันช่างดีซะเหลือเกินอะไรเงี้ย หยุดตามฉันได้แล้วไม่กูเป็นกูเป็นเกย์เท่าต้องตาม ฮึบ จวกเออเจ้าหัวหม่งก็บอกมาเออเออหลายชั้นเออเออเออโมโหแล้วเนี่ยสู้ตัวจริงไม่ได้มาสู้ตัวปลอมนี่เป็นไงล่ะ ตัวจริงสู้ไม่ได้หรอกต้องเจอสู้กับตัวปลอม แก แกต้องชดใช้อ้าวข้างหน้าก็มีที่จุด save มีจุดนี้ไม่บอกปะโถวิ่งกลับไปตั้งนาน ก่อนอื่นเราต้องหันหลังก่อนเผื่อมีของอยู่ข้างหลังเรา ท่านไง ไม่มีใช่ไหมเอ้า <laughs> ว่าจะมีซะอีกกลับก็ไม่ได้ใช่ปะกลับไปกูก็ตายเอ้านี่ไง โอ้โห เรียบร้อยดามอีกคลอสหนึ่งแล้วโอ้โหสุดยอด เกือบแล้วเกือบเกือบผ่านแล้วก็ผ่านเลยได้ไหมแล้วเนี่ยเกือบไปแล้ว ได้ยินเสียงนั่นไง โชเชโชชอโชเชอ่ะ ไม่ท่านี้มันเวลาฟันลงมันฟันแล้วไม่โดนพื้นวะเออ เออเอออ่ะเออช่างมันเถอะขี้เกียจจะคิดแล้วไอ้พวกสกิล skill ท่านี้พี่เริ่มไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้มันแล้วมั้ง combo step เดิมแล้วก็พอแล้วมั้ง ฮึบ เดี๋ยวขอทีละคนน้องทีละคนน้องพี่สู้ยากน้องพี่สู้ยากน้อง อ่าทีละคนน้องทีละคนน้องอ่าทีละคน ฮึโชเชจึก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 จึบ ขอตัวบนก่อนขอตัวบนก่อน ฮึบโยกฮึบขอตัวบนก่อนขอตัวบนก่อนไงก็ขอตัวบนก่อนเถอะอ้าหมดแล้วดีมากฮึฮึโชโชเชจึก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 ฮึจึกจึกยุบโยกฮึบมานี่ดิตัวเล็กตัวเล็ก ขอตัวเล็กก่อนอย่าพึ่งอ่าดีมากฮึโชเชจึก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 วุจึก ต้องคอมโบนี้เท่านั้นหนึ่งในใจคุณ เออเออเออโยกขอทีละคนดิ ฮึโชเชจึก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  เอเฮ้เฮ้ย่าจ้าฮึบโชเชโชเดี๋ยวอย่าพึ่งทีละคนน้องพี่สู้ลำบากแล้วเสยโชเชจึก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  ฮึบโยกมาไม่เป็นไรไม่โดนฮึเสยอู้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 เดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็นอ่าตัวนี้ก่อนอ่าทีละคนสิครับไม่ต้องห่วงได้ทุกคนไม่ต้องห่วงได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน เออเอออ่าถีบเอาก็ได้เออถีบเอาก็ได้มาโหเจอเพียบเลยเออเออเออโห โอ้โหโอ้โหขอตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนทีละคนน้องทีละคนทีละคนน้องโอ้โหทีละคนน้องโอ้โหมากันเยอะมาโอ้ใจเย็นน้องใจเย็นเอ้ยพี่ดูเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันโดนดูดโอ้โหโอ้ what the fuck <laughs> อ้าวเมื่อกี้มันมันโดนดูดอะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นพี่แบบมันไหลไหมมันไหลไปเลยอะ อืม เออถีบถีบเอ้าไม่โอ้ยท่าถีบก็หล่นโอ้ยทำทำอะไรกูก็หล่นนี่กูเล่นเวอร์จิลทำไมเนี่ย จะลกยกเลิกสักดีไหมเนี่ยไม่เล่นเวอร์จิลแล้วอะไรเงี้ยเออโอเคฮึบโยก มานี่ดิเออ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  ฮึบโยกโยกเออลืมไปกูมี Spiral Sword เนี่ยกูลืม <laughs> ลืมไปเลยปกติยังไม่ค่อยได้ใช้เยอะเลยท่าดาบเนี่ยเออเออเรียบร้อย คือปกติเล่นดันเต้มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ท่านี้อยู่แล้วไงแล้วจะมาใช้ว่าจะใช้ได้เหรอถามจริงเหอะ แล้วเมื่อกี้ตกไปสามไปสองรอบเชียวนะเมื่อกี้ อ๋อทางนี้มีของไหมไม่มีโอเคทางนี้แหละ ฮึบแฟบ ฮึชั่วมาเห็นว่ามีของอยู่แถวๆนี้ ของปะไม่ใช่ทางนี้ล่ะไม่ใช่เฮ้ยมีอะไรให้เลยอ่ะ คืออย่างที่ว่าอ๋ออะไรนี่ไอ้ดาบจะหมุนอีกนานไหมเนี่ยเฮ้ย ได้ยินเสียง พี่ได้ยินเสียงลอสโซ ฮึ โอเคนานไง ไอ้นี่ก็ไม่ฟันให้เนาะ โอเค ไม่มีมีอีกไหม มีอีกไหม ไอ้ดาบจะหมุนอีกนานไหมเนี่ยฮะ คือของภาคสามมันหยุดใช่ไหมจำได้ของภาคสามมันใช้ได้แป๊บเดียวเองมันหมุนออกมาแป๊บเดียวคือต่อให้ถ้าไม่มีศัตรูมันก็หายไปเองอะอะไรเงี้ย จู้แวบแวบอืม จู้ อะจู้ จู้โอ้จะหมุนอีกนานไหมเนี่ยไอ้วันนี้เริ่มจะลายตาเนี่ยบอกตรง ฮึบมาแล้วอ่า ไปแล้วกูโดนมันชนะ ไอ้ขี้ขาดตาขาว ฮึย่อจ้อจื้อจ้อจึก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  ฮึบมานี่ฮึโชโชโชเชจึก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  ฮึบ ฮึย่อโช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 โจ กลับมานี่ฮู้เรียบร้อยเฮ้มาอีกไหมมาเข้ามามาอีนี่แกวะเออเออเดี๋ยวอย่าพึ่งกูถีบเอาอืมกูถีบ กูถีบกูถีบอ่ะถีบใช้ได้เป็นการคอมโบที่ถูกต้องการถีบที่อยู่รอดจึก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 นี่โอ้โหสุดยอดคอมโบเรา เริ่มมาแล้วกูเกิดแล้วเออเอออันนี้หลบทันนะไม่ทันไม่ได้แดกครับอืมอืมเออเอามาอีกใช่ไหมมาคอมโบเสยจึกจ้าจึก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 โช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  โอ้โหอย่าพึ่งเรื่อยอย่าพึ่งใจเย็นเรื่อยใจเย็นใจเย็นโอเคไอ้ทุกคนไม่ต้องห่วงได้ทุกคนจึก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 โอ้ยนี่มาแล้วไอ้นี่มาแล้วโอ้โหโอ้โหมามานี่เรื่อยมานี่ โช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  แฟบมานี่ฮึโชเชจึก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 เรียบร้อยโอ้โหอ่ะมาหมดเถอะรู้สึกว่ามันจะเริ่มรำคาญกันไปแล้วเนี่ยมันเยอะไปไหมเนี่ยเอออ่ะไม่แตก โอ้โหเลื่อยทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหเลื่อยทั้งนั้นโอ้โหมาแต่เดียวตัวเดียวตัวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โห อืมเอาเปิดนี้ไว้ก่อนเฮ้เอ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 ไม่โดนไม่โดนเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โหมากันเพียบอย่าพึ่งโอ้โห ทีละคนก็ได้ไม่ไม่รีบ เออกูยิ่งตีรัวๆไม่ได้นั่นไงโดนแล้วไหมเมื่อกี้เพิ่งบ่นอยู่เมื่อกี้ว่ารัวๆมากไม่ได้อ่ะหมดละ เออโอเคไอ้นี่แตกเฮ้อืมเออ เออไอ้รู้สึกว่าไอ้ดาบเราทำให้มันยิ่งกระตุกกันเนี่ยรู้สึก <laughs> ฮึโยกมาก่อนฮึบ เออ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 เดี๋ยวจะ what the ถีบเลยอ่ะ เออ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 อ่าจ่อวุดจ่อโชโชโชเชเรียบร้อยไอ้ท่าถีบไอ้ท่าถีบอะมันทำให้เรายิ่งตกง่ายขึ้นนะรู้ป่ะมันทำให้มันมันเฉียงอะ รู้สึกว่าดันเต้ไม่มีท่าโดดอย่างนี้ท่าถีบไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีแปลว่าดันเต้ดีกว่าเวอร์จิลมันมีท่าโดดอย่างนี้แล้วมันทำให้เราเสียเปรียบนะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ ไปได้ด้วย ไปทำไม เราไม่เข้าใจเลย อ้าวมันก็ทางเดิมนี่ว่ะแล้วกูจะลงทำไมเนี่ย เอ้า เพื่ออะไรครับเนี่ยอืม เพื่ออะไรครับเนี่ย มึงทำทำไมเนี่ย <laughs> มันวนได้เนี่ยฮะเออโอเคไปก็ได้โอ้ฮึบ เออโอเค ไป เข้าไปดิเออเข้าไปดิเวอร์เจลอ้าวไม่เข้าโอเคไม่เข้าไม่เข้า เอ้าสรุปมันต้องเข้าปะเนี่ย ไม่เข้าอ๋อต้องอ๋อต้องต้องอะไรนะต้องต้องพุ่งผ่านนะลืม <laughs> ไม่ได้เล่นมากี่สัปดาห์แล้ววะมันสี่ห้าสัปดาห์เกือบสามสิบสามสัปดาห์แล้วอะ ไม่ได้เล่นนานลืม <laughs> ว่าต้องเข้าด้วยพี่นี้
You have nowhere to go.
มันแกมีที่ไปแล้วใช่ไหม ชูนิ้วกลางให้อร่อยเลยทีเดียวไปละ ป๊อตก็งี้แหละ ถ้าแน่จริงแล้วก็ อ้าวจะมีเหลืองก็บอกมา ดูรอบตัวก็ว่ามีของไหม ฮึโจ อ่ะยิงฮึโจ ฮึชุบแฟบ ฮึบ เฮ้ออ่ะโดดข้ามไป โอ้โหแค่นี้ก็ลำบากไม่พอแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังลำบากไม่พอใช่ไหม ฮึบ อืมอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอเคฮึบ ฮึชไปแล้วแวบแวบแวบอืมอย่า มึงจะขึ้นไปไหนเนี่ยเฮ้ยมึงลงมาเฮ้อะโอ้จะขึ้นเฮ้ย มาสิ ชักดาบมาลุยกันเลยอ่า งั้นมึงก็หยุดหนีสักทีสิเฮ้ย นั่นแหละมา อู้ถีบโอ้ถีบง่ายเนาะ <laughs> ดาบเป็นของกูละ โอ้
I've been waiting for this.
ฉันลองเวลานี้มานานแล้วอื้อเสียบหัวนมเขาอื้อ
Got a last comic line, Dante?
เออ
Or are we all
สดใสจะพูดคำสั่งลาไม่ดันเต้พูดออกมาสิ โอ้ย
Good.
ดี ไม่ได้โปรดอย่า
You don't need it anymore.
แกไม่ต้องการมาอีกแล้วอืม เอื้อ เอื้อหัวนมข้า เอื้อสลายล่าง เงี้ยล่ะสู้ตัวจริงไม่ได้ไงโอ้ป๊อตก็เงี้ยแหละเบอร์จิลอะ มาสู้ตัวปลอมเอา จบ mission โอเคน้องก็จบไปนะกับ DMC Vergil Downfall นะฮะก็เล่นกันแบบโง่ๆแล้วกัน <laughs> โอเคจบไปกับ part นี้อย่าลืมชอบก็ไลค์โอ้เอ็กซ์แล้วเย้ กลับมาแล้ว กลับมาเกิดแล้วอ่าได้ B ไป ดู rank ที่ได้อะไรอ่ะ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 ได้ B ได้ S อ่ะพี่ว่าได้ S แน่ๆไม่น่าจะได้ A หรอกลุ้นนะลุ้นนี่ลุ้นอยู่ What ฮะยังได้ B อีกเหรอเฮ้ยมันจะไม่เก็บแรงยากไปหน่อยเหรอวะ โอเคนะจบไปกับ part นี้อย่าลืมชอบก็ไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผม นี่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ